รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับดิฉันพิมลพัฒน์โยวผุยค่ะ คุณผู้ฟังคะ News Connect ในช่วงนี้มีข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะปัญหาโลกแตกตอนที่ 3 ตัวอย่างแนวทางการจัดการขยะของประเทศต่างๆมาฝากกันค่ะ ตัวอย่างประเทศที่มีการจัดการด้านขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากประเทศสวีเดนที่สสอ.ได้เล่าให้ฟังไปในสัปดาห์ที่แล้วเยอรมนีก็เป็นอีกประเทศที่จัดการกับปัญหาขยะล้นเมืองได้ดีค่ะโดยประเทศเยอรมนีได้เริ่มออกกฎหมายควบคุมขยะมูลฝอยในทุกภาคส่วนของประเทศมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 ค่ะไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการผลิตจำหน่ายหรือบริโภครวมทั้งกำหนดให้แต่ละครัวเรือนต้องแยกขยะออกตามประเภทที่กำหนดโดยขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ซึ่งในเบื้องต้นถูกคัดแยกที่ต้นทางแล้วจะถูกเก็บขนโดยผู้ผลิตสินค้าหรือบริษัทเอกชนนำเข้าสู่โรงคัดแยกเพิ่มเติมค่ะเพื่อให้มีความบริสุทธิ์มากพอเมื่อเข้าสู่โรงงานรีไซเคิลส่วนขยะอินทรีย์จะนำไปใช้สำหรับเป็นปุ๋ยหรือสารปรับปรุงดินด้วยกระบวนการหมักทำปุ๋ยและการหมักเพื่อผลิตก๊าซชีวภาพ ในขณะที่ขยะอื่นๆที่ไม่สามารถรีไซเคิลหรือนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นได้และต้องไปจบลงที่หลุมฝังกลบเท่านั้นก็มีข้อกำหนดที่เข้มงวดในการกำจัดเพื่อช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยจะต้องผ่านการบำบัดขั้นต้นในแนวทางที่สามารถป้องกันกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพที่จะเกิดขึ้นเมื่อนำไปฝังกลบค่ะและด้วยการสนับสนุนด้านงบประมาณสำหรับการทำวิจัยของรัฐบาลเยอรมนีทำให้เกิดเทคโนโลยีการกำจัดขยะแบบใหม่ๆขึ้นเป็นจำนวนมากในขณะเดียวกันก็กำหนดให้มีการเก็บภาษีรีไซเคิลจากร้านค้าที่แจกถุงพลาสติกให้ลูกค้ารวมทั้งมีระบบมัดจำค่าขวดพลาสติกซึ่งช่วยกระตุ้นให้ผู้บริโภคส่งคืนขวดเพื่อนำไปรีไซเคิลต่อไปค่ะ และยังส่งผลให้บริษัทเครื่องดื่มในประเทศเลือกที่จะผลิตขวดพลาสติกที่สามารถใช้ซ้ำได้ออกสู่ตลาดแทนนั่นเองค่ะ ประเทศต่อมาที่ต้องกล่าวถึงคือประเทศญี่ปุ่นค่ะเพราะถือได้ว่าเป็นประเทศต้นแบบของการคัดแยกขยะจากแหล่งกำเนิดที่น่าทึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในการคัดแยกขยะนอกจากการมีกฎหมายบังคับที่เข้มงวดแล้วทัศนคติเกี่ยวกับความสะอาดของคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่ซึ่งได้รับการปลูกฝังจากการเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่ผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กๆก็เป็นปัจจัยสำคัญค่ะในขณะเดียวกันเด็กทุกคนจะได้รับการฝึกฝนและเรียนรู้ชนิดของขยะวิธีจัดการและคัดแยกจากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาทำให้เกิดความร่วมมือในการคัดแยกขยะทั้งในครัวเรือนสถานที่ทำงานและโรงเรียนค่ะนอกจากนี้ชุมชนต่างๆจะมีอาสาสมัครที่คอยดูแลและเก็บขยะในพื้นที่สาธารณะอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ญี่ปุ่นกำหนดให้ประชาชนคัดแยกขยะในครัวเรือนออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ ขยะที่เผาได้ ขยะรีไซเคิล ขยะเผาไหม้ไม่ได้ ขยะอันตราย และขยะที่มีขนาดใหญ่ค่ะ โดยจะกำหนดวันจัดเก็บ และจุดรับขยะแต่ละประเภทที่แน่นอน พร้อมทั้งมีการจัดทำป้ายและโปสเตอร์คำแนะนำขนาดเล็ก แจกหรือติดไว้ตามจุดต่างๆด้วยค่ะ เกาหลีใต้ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ได้ชื่อว่ามีระบบรีไซเคิลที่ดีและมากที่สุดในโลกค่ะ โดยได้ออกกฎหมาย 2 ฉบับที่เน้นเรื่องหลักการ 3 RS อย่างเข้มข้นภายใต้กุญแจสำคัญ คือ ความเข้มงวด ระบบคัดแยกขยะที่ดี และมีนวัตกรรมถังขยะที่คนเข้าถึงได้ง่าย ในขณะที่ประเทศไต้หวันก็งัดกลยุทธ์สารพัดรูปแบบมาดึงดูดให้คนคัดแยกและทิ้งขยะตามมาตรการที่กำหนด ทั้งการใช้เสียงเพลงเตือนให้รู้ว่ารถขยะกำลังมาแล้ว ให้เตรียมนำขยะออกมา พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกด้วยแพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ต เพื่อให้สามารถเช็คตำแหน่งรถขยะที่อยู่ใกล้สุดในขณะนั้นว่าอยู่ตรงไหน ตลอดจนติดตั้งเครื่องรีไซเคิลให้บริการ 24 ชั่วโมงไว้รองรับ ในขณะเดียวกัน คนทิ้งขยะจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายตามปริมาณขยะที่ทิ้งด้วยค่ะ แล้วประเทศไทยมีนโยบายและมาตรการในเรื่องขยะยังไงบ้าง มาตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ และนี่ก็คือข้อมูลจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการ News Connect ได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect